ก็กลับมากับ Minecraft Seed part ที่ 5 แล้วนะครับผมนะ ซึ่ง Seed วันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมนะ เป็นการยำรวมมิตร สิ่งของสิ่งก่อสร้างครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะที่ผมจะเอามาให้ดูวันนี้ ซึ่งมันแปลกมากๆเลย <laughs> แล้วทำไมสิ่งของพวกนี้มันถึง มายำรวมมิตรกันได้แบบนี้ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเกมที่มัน โหลด seed มาแบบนี้นะครับ ดูดิ อันนี้ก็เป็นประตู Nether รังโจร โอ้โหพีระมิดซากเรือ โอ้โห เรียกได้ว่า seed นี้ยำรวมจริงๆเลย <laughs> แถมก็มีหมู่บ้านด้วยนะครับ นี่หมู่บ้านก็ยำรวมไม่แพ้กัน ซึ่ง ผมอธิบายไม่ถูกอะทำไมมัน ถึงยำแบบนี้ ส่วนกองโจรก็กำลังไหม้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็รีบอ่านให้เร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมขอพาทัวร์สักครู่นะครับผม ส่วน seed กับพิกัดนี้ใครอยากได้ก็อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ นี่ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ก็เอามาฟาร์มของอะไรได้ ส่วนตรงนี้แหละคืออะไร อันนี้ผมไม่รู้ชื่อมันว่ามันคืออะไร หรือว่าใครมีชื่อมันหรือว่าอะไรไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพูดคุยกันได้นะครับ ก็ไม่สนใจนะครับ <laughs> มันไม่ได้ยำรวมมิตรในของเราของวันนี้ นี่ ก็ใครอยากเล่นก็เอาไปเล่นใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผมนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ